เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมัญโญ
ครับ
ตอกโคดกอไก่นะครับเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมัญโญ
ครับ
ปลุกเสกหนึ่งวาระเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ
พี่กุมารพ่วงเพชร
ครับ
เป็นเนื้อดินปัทวีธาตุ
อือฮึ
พระชัยวัฒน์เพชรกับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
โอ้ ครับ
แนะนำเป็นของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคานะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระผงพิมพ์เหรียญหล่อหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
เป็นเนื้อผงพุทธคุณรูปหล่อหลวงปู่หงษ์นั่งพานนะครับพระผงหลวงปู่หงษ์หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นเนื้อผงผสมชานหมากจีวร
อือฮึ ครับ
แจกกรรมการนะครับพระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยรูปหล่อหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย เป็นเนื้อสำริดนะครับ
ครับ
นี่ครับเหรียญยอดฉัตรหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้ออัลปาก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
เหรียญก้าวหน้าดีดีก้าวหน้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อทองแดง
อือฮึ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม วัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เป็นพระที่ติดรางวัลนะครับ ไปดู ว่าพระที่ติดรางวัลเป็นรุ่นไหนของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ซึ่ง ได้มา ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างสวย เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ นี่ก็เป็นพระบูชาของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ เดี๋ยวไปชม พระที่ติดรางวัลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับเป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมพระเครื่องที่สวยและติดรางวัลที่ร้านแจ็คเสมากันครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ มีวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้วันนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับ
นี่ครับก็จะมีประมาณสักสิบนิดสิบองค์นิดๆครับ
ครับโหติดรางวัลด้วย
ผม ใช่ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเอาใจคนชอบพระสวยหน่อย
ครับ
ผมแนะนำเป็นรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับเขาเรียกว่าพระชัยวัฒน์เพชรกับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
โอ้ ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะก้นเงินรุ่นฉลองชัย
อืม ครับ
ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข หกสามหก นะครับ
อ
นี่ครับหกสามหก
๋อใต้ฐาน
ใช่ครับ
อ๋อ
ใต้ฐานก็จะตอกหมายเลขนะครับ
ครับอืม
นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นพระชัยเพชรกับ
ครับ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ด้านหลัง อ่าฮะครับ
นี่ครับโค้ด
ครับ
สภาพสวยเดิมๆนะครับ
ติดรางวัลงานที่ไหนเนี่ย
แชมป์ที่หนึ่ง
ครับ
งานท้องถิ่นเลยครับ
อ๋อ
นั่นก็คืองานจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ที่ผ่านมาล่าสุดนี่เองครับ
อ๋อครับอืม
นี่ครับ เรียกได้ว่าสวยจัดประหลัดบอก
ครับ
จำนวนการสร้างชัดเจนสร้างไม่มาก
ครับ
แล้วก็เป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่หงส์ครับ
ครับตอกโค้ดตอกเลขใช่ไหม
ทางร้าน ใช่ครับ
อืม
ตอกโค้ดตอกเลขกำกับเล่นหาง่าย
ครับ ครับ
ครับ เช่าไปไม่ปวดหัว
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปยังอยู่ที่พระแชมป์
อ่าฮะ
พระติดรางวัล
โอ้โห ครับ
นี่เลยครับสำหรับใครที่ดูพระไม่เก่ง
ครับ
ดูพระไม่เป็น
ครับ
แต่ท่านก็เช่าได้
อืม
เขาเรียกว่าพี่กุมารพ่วงเพชร
ครับ
เป็นเนื้อดินปัทวีธาตุ
อือฮึ
อ่าเป็นเนื้อดินเจ็ดนครเก้าบุรี
ครับ
อ่ารุ่นรวยมาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
ครับ
นี่ครับ
อืมนั่งแบบนี้เลยนะ
ตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
ศรัทธาในพี่กุมารเทพหลวงปู่หงมาก
ครับ
อ่าผมจะเล่าประสบการณ์
ครับ
ให้ฟังเมื่อวานเลยนะครับ
ครับเป็นไง
ประสบการณ์ของผมก็คือว่าผมได้เช่าอ่าเหรียญเสมาสมปรารถนาเนื้อทองคำ
ครับ ครับ
ของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทมาหนึ่งองค์
ครับ ครับ
เป็นปรากฏว่าแฟนผมขอกับพี่กุมารก็คือรุ่นนี้เลยครับ
เนี่ยนะรุ่นเนี้ยนะ
อธิษฐานเจาะจงเลยนะครับ
ครับ
อธิษฐานว่าพี่กุมาร
อือฮึ
ช่วยหาลูกค้ามาเช่าเหรียญเสมาทองคำหน่อย
ครับ ครับ
พี่เชื่อไหมครับ
อืม
ผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาทีมีลูกค้าโทรมาถามว่าเหรียญเสมาทองคำยังอยู่ไหมผมบอกอยู่ครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วผมก็ได้แจ้งราคาลูกค้าไป
ครับ
ลูกค้าบอกว่าผมปิดครับ
อืม
ตอนเย็นผมมารับ
ครับ
ปรากฏว่าสี่โมงเย็นลูกค้ามารับ
ครับ
ผมนี่ยกมือท่วมหัวเลย
ครับ
ต้องบอกว่าพี่กุมารนี่ของจริง
ครับ
ขอได้ไว้รับของจริง
ครับ
ผมเชื่อแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งหนึ่งองค์นะครับ
อืม ครับ
แชมป์งานสมาคมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่นะ
ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
สภาพสวยมากครับ
อือฮึ
ลองเอาไปบูชาดูครับ
ครับ
ผมนี่เจอประสบการณ์กับตัวแล้วครับ
ครับ
ต้องบอกว่าขอได้ไว้รับของจริง
ครับ
นี่ครับ ไม่ผิดหวัง
อืมครับ
พี่กุมารนี่สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
อืมนี่นะ
ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
สต็อป รายการต่อไปนะครับ
ครับ
เอาใจคนชอบพระสวยอีกหนึ่งรายการของ อี พี นี้นะครับ
ครับ
นี่ครับแชมป์งานสมาคมจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าพระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อ่าฮะ
รุ่นเสาห้ามหาบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ อือฮึ
จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
อืม
อ่าองค์นี้หมายเลข สามหนึ่งหนึ่งเป็นเนื้อนวลิตนะครับ
ครับ อือฮึ
นวลิตก็คือโลหะสิบเอ็ดชนิด
ครับ
เพิ่มจากนวโลหะมาก็คือมีตะกั่วกับดีบุกนะครับ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนอ่าหลวงพ่อเพชรสุรินทร์ที่อยู่ในปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ
อืม ครับ
ปราสาทเพชรนะครับ
ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมนะครับนี่ครับ
อืมนี่นะ
แชมป์
แชมป์อยู่แล้วอืมครับ
นี่ครับแชมป์เลย สำหรับท่านที่เช่า พระกริ่งเพชรสุรินทร์ไม่ไหว
ครับ
ผมแนะนำนี่เลยครับพระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์ใช้แทนกันได้
ครับ
พุทธคุณเหมือนกันครับ
อือฮึ
อาองค์นี้แชมป์งานสุรินทร์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
อือฮึ
นี่เลยครับ รูปหล่อหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้อสำริดนะครับ
ครับ
นี่ครับ รุ่น สมโพธิ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
จำนวนการสร้างเนี่ยห้าร้อยองค์ องค์นี้หมายเลข
อืม
จำไม่ได้ครับขออนุญาตส่องหน่อยนะครับ
หมายเลขอะไร
หมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับ
นี่นะ
นี่ครับจำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยองค์เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ใต้ฐานอุดผงนะครับนี่ครับอุดผง้ตอกโค้ด
โอ ครับ ครับ
ตอกหมายเลขกำกับ
ครับ
นี่ครับ เหมือนหลวงปู่หงมากๆครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผมนี่ครับนอนกล่องมาเลยครับผม
ครับ อืมนี่ครับครับ
นี่ครับ น่าบูชาครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ตอกโคดกอไก่นะครับนี่ครับ
หน้าเหรียญนะครับ
ตอกโคดกอไก่มาพร้อมสายสิญจน์เดิมๆเขาเรียกว่าเหรียญพ่อรักลูก
ครับ ครับ
เป็นเนื้อทองแดงลมดำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
จำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยองค์เท่านั้นนะครับ
โอ้สร้างน้อย
ถือว่า เป็นเหรียญ ยอดนิยม
ครับ
สำหรับเนื้อทองแดงต้องบอกว่าต่อโค้ดกอไก่นิยมสุดแล้วครับ
ครับ ครับ
นี่ครับนี่ครับด้านหลังก็จะต่อโค้ดหน้าบริเวณนี้
อืมครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ยังอยู่ที่เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงส์พรหมัญโญ
อือฮึ ครับ
ปลุกเสกหนึ่งวาระเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจำนวนการสร้าง แปดพัน เหรียญ นี่ครับ สภาพสวยแดงเดิม
ครับ
นี่ครับ เอาว่าแสบตากันเลยทีเดียว
อือฮึ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ เหรียญยอดฉัตรหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญเป็นเนื้ออัลปาก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลม
ครับ
ด้านบนก็จะเป็นคล้ายๆเหรียญพระมหาชนกนะครับ
ครับ
เป็นพระพุทธเหนือพรหม
ครับ
นี่ครับ
อืมด้านหน้า
พระพุทธ พระพุทธเหนือพรหม
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่หงส์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า โต๊ะสร้างตอนหลวงปู่อายุแปดสิบปี
ครับ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เหรียญก้าวหน้าดีดีก้าวหน้า หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญเป็นเนื้อทองแดง
อือฮึ
รุ่นเศรษฐีทวีคูณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
สภาพสวยเดิมๆนะครับ ที่สำคัญราคายังจับต้องได้ครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
แนะนำเป็นพระผงหลวงปู่หงส์หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นเนื้อผงผสมชานหมากจีวร
อือฮึ ครับ
แจกกรรมการนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ อือฮึ
นี่ครับ
อันนี้ด้านหน้า
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งนั่งเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ ถือว่าเป็น
อืม
เป็นเนื้อที่น่าใช้น่าบูชามากๆครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ
อืออือฮึ
สภาพสวยเดิมๆนะครับนู่นครับ
ครับ
ดูไหมครับ มีเศษจีวร เศษชานหมากนะครับนี่ครับ
ครับอืม
น่าใช้มากครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับผมแนะนำเป็นของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคานะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ เขาเรียกว่าพระผงพิมพ์เหรียญหล่อหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญเป็นเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
ปีรุ่นธนสารสมบัติปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งนั่งเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่หงส์นะครับ
อืม
นี่ครับสภาพสวยเดิมๆพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
มีคาถาด้วย
มีคาถาบูชาด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ย้ำนะครับ สภาพคัดสวยนะครับ
อือฮึ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงปู่หงส์นั่งพานนะครับ นี่ครับ
อืมกล่องเดิมเลย
นี่ครับ เป็นเนื้อชนวนตัดลุงนะครับนี่ครับ
อ่าฮะ
สวยมากครับ
ครับ
นี่ครับน่าใช้น่าบูชาสุดๆครับ
ครับ
เป็นรุ่นเสาห้ามหาบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม
ครับ
ต่อโค้ดเลขห้าไทยบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ
ลักษณะก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งบนพานนะครับ
ครับ
นี่ครับน่าบูชานะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ
อือฮึ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชม พระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับนี่ท่านใดชอบนะฮะแบบติดรางวัลนะครับ งานสมาคมนะครับนี่นะครับ แล้วก็พระสวยยังไม่ผ่านการบูชานะครับแท้ทันประกันเดิมจากร้านแจ็คเสมานะครับถ้า เอฟ ซี สนใจอยากจะโทรมาคุยหรือแอด ไอ ดี ไลน์ มามีเบอร์โทรหรือมีอะไรติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามปากซอยลาดพร้าว
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
อือฮึ
ร้านผมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
ครับ
สิบโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมสนใจรายการไหนนะครับโทรมาตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้นะครับหรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ มา ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเขาได้นะครับซึ่งวันนี้ทางช่อง YouTube นะ Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ทาง เอฟ ซี ได้ชมแล้วก็เปิดให้บูชานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ